อ่ะฉันก็เริ่มต้นปีด้วยการกลับประเทศฟลปกันเลยทีเดียว ฉันจำคร่าวๆประมาณวันที่ ห้า วันที่ หก มกราคมนี่แหละที่ฉันบินกลับประเทศฟลปเพื่อไปเอาใบจบ pre-med หรือใบจบปริญญาตรีของฉันนั่นเอง เนื่องจากว่าฟ้าได้ลาออกจากการเรียนหมอเป็นที่เรียบแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ที่ฟ้ายังไม่สามารถดึงใบจบออกมาได้ เนื่องจากว่าเอกสารบางตัวของฟ้า หรือเรียกง่ายๆคือใบเกรดของฟ้ามีเกรดตกหล่นอยู่บางวิชา ซึ่งที่เกรดตกหล่นน่ะมันไม่ได้เป็นเพราะฟ้าอ่ะฟ้าเข้าเรียนหรือเปล่า ฟ้าเข้าเรียนครบ ฟ้าสอบครบ ฟ้าส่งงานครบ คะแนนสอบฟ้าโอเค มันไม่ได้ย่ำแย่ ฉันไม่ได้ปึกป่านนั้นเธอนึกออกปะเออ แต่ว่าที่เกรดฟ้ามาตกหล่น เนื่องจากระบบมหาลัยมีการส่งปุ๊บปุ๊บที่มันผิดพลาดอ่ะทำให้เกรดของฉันมันไม่ครบ ซึ่งในเรื่องของจุดเนี้ยฟ้าพยายามตามตั้งแต่ฟ้าจบ pre-med จนฟ้าเรียน med มาหนึ่งปีอ่ะ ตัวเนี้ยมหาลัยก็ยังไม่สามารถแก้ไขเกรดที่หายไปได้ ทั้งที่ฟ้าทักไปถามอาจารย์ว่า เอออาจารย์คะ เกรดตัวเนี้ยฟ้ามีเกรดไหมอาจารย์บอกมีเกรดนะ แล้วอาจารย์ก็กรอกลงเอกสารเรียบร้อยให้แล้วลงส่งลงระบบแล้ว แต่พอทำให้มหาลัยกูเรียสอะไปเช็คอะกลายเป็นว่าเกรดมันไม่มี พอพิมพ์เกรดออกมาก็ยังไม่มี ฟ้าเลยไม่เข้าใจว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น ฟ้าก็โอเคไม่เป็นไรเรามีเวลาประมาณหนึ่งเดือนในการตามเกรดเพราะว่าฟ้าไม่อยากต่อวีซ่า travel ฟ้าไม่สามารถทำวีซ่า student ได้ เนื่องจากว่าฟ้ายังไม่มีใบจบ เพราะว่าเกรดไม่ครบเลยไม่มีใบจบอ่ะง่ายมากอ่ะการต่อวีซ่า travel คือมันแพงมากแล้วมันต่อทุกต้องต่อทุกๆเดือนอะมันจะโดนค่านู่นค่านี้ค่านั้น ซึ่งค่าใช้จ่ายมันแพงมากทุกคนฟ้าเลยแบบอ่ะคุณมีใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนนะ วันนั้น miracle ในการที่จะทำทุกอย่างให้มันเสร็จ แต่ปรากฏว่าหนึ่งเดือนผ่านไปแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรเสร็จเลย เกรดก็ยังเหมือนเดิมใบเกรดเหมือนเดิมเอกสารทุกอย่างเหมือนเดิมหมด จนฟ้ารู้สึกว่าฟ้าท้อใจอะฟ้าเลยมีขีดในการแบบตามทุกอย่างอะแค่ถึงวันที่ยี่สิบห้ามีนาเพราะว่าฟ้าจะกลับบ้านไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยฟ้าก็เลยได้แบบพยายามไปโรงเรียนทุกวันฟ้าไปเหมือนฉันไปเรียนอะฉันออกไปจากหอแปดโมงกลับประมาณบ่ายโมงทุกวัน เพื่อไปนั่งรอจนแบบอาจารย์บอกว่า ฟ้าไม่ต้องมาทุกวันปกิตตาเธอไม่ต้องมาทุกวันเพราะทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมเธอมาทุกวันทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม ถ้ามันมีอะไรคืบหน้าจะบอกเอง ซึ่งมันอยู่แบบเนี้ยประมาณสามเดือนอ่ะไปคิดกันเองว่าระบบอ่ะมันช้าแค่ไหน ฉันก็ดำรงชีวิตด้วยการไปเที่ยวไปกินไปผ่อนคลาย ไปเล่นใช้ชีวิตเหมือนเด็กคนหนึ่งใช้ชีวิตเหมือนเด็กนักศึกษาท่านหนึ่งอ่านสวยอ่ะคลิปนี้สวยมากไม่ไหวเออใช้ชีวิตเหมือนเด็กนักศึกษา แต่ฉันก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่ช่วยดูแลฉันอ่ะ ซึ่งตอนนี้ก็คือเนี่ยอย่างที่ฉันบอกว่าต้องเสร็จก่อนยี่สิบห้าแล้วนะ แต่เธอคิดดูอะว่าตอนกลางกุมภาทุกอย่างก็ยังไม่เสร็จ ฉันเดินทางไปที่มหาลัยใหญ่ เพื่อไปติดต่อเรื่องนี้เรื่องก็ยังเงียบ ไปคุยกับเจ้าของมหาลัยเรื่องก็ยังเงียบ ไปคุยกับคนที่ดูแลเรื่องเด็กคนไทยก็ยังเงียบ จนหนึ่งอาทิตย์ก่อนกลับจ้าทุกอย่างของฉันเสร็จแล้วค่ะทุกคน ความพยายามของฉันทั้งหมดก็มาแล้วค่ะ แต่ความพยายามของฉันมาพร้อมกับการที่ต้องจ่ายเงิน แต่เขาบอกนะ ทุกกระบวนการมีการใช้เงิน มาอะไรนี่ <laughs> ขออนุญาตย้ำว่า ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกเวลาที่เสียไปคือเป็นเงินเป็นทองค่ะ ของฝากฉันหมดไปไม่น้อยเด้อสาแต่ว่าเรื่องกินก็หมดเช่นเดียวกันค่ะอยากบอกว่าหมูกระทะที่ฟลป อร่อยมากค่ะทุกคน ฉันก็ปลอบใจในการไปกินหมูกระทะทุกวันค่ะ และฟ้าก็ได้ทำการจองตั๋วเครื่องบินไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ฟ้าขอขอบคุณเพื่อนทุกคนตรงนี้มากที่แบบช่วยเหลือฟ้าตลอดไม่ว่าจะในวันที่ฟ้าเซ็นใบลาออกร้องไห้กอดคอกัน หรือว่าดูแลฟ้าในวันที่ฟ้าแบบรู้สึกว่าเหนื่อย หรือปลอบใจฟ้าชวนฟ้าไปนั่งเรียนด้วยเพราะว่ากลัวฟ้าเหงาพาฟ้าไปหาทุกคนพาฟ้าไปหาอาจารย์ทุกท่านเพื่อช่วยเหลือฟ้าขอบคุณมากจริง ๆ แล้วก็ลาก่อนฟลป เดินหน้ามุ่งสู่ประเทศไทยค่ะทุกคนไทยแลนด์ฉันกลับมาแล้วแล้วฟ้าก็ทำคลิป Welcome back ฟ้า พี เค ที สู่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็ต่อได้คลิปอะไร ต่อได้คลิป different uh, different outfit and style กับทริปแรกหลังกลับไทยค่ะ ซึ่งทริปนี้ไปทริปครอบครัวจ้าครอบครัวใหญ่มากไม่ไหวทั้งกินทั้งเที่ยวจุใจกันเลยทีเดียว อาหารทงอาหารไทยคือจัดเต็มค่ะ แล้วหลังที่ฟ้ากลับมาฟ้าก็ไม่รู้จะทำอะไรไง ฟ้าเลยรู้สึกว่าอยากทำแบรนด์ชาเป็นของตัวเอง แต่อันนี้เราก็ต้องพับเก็บไปก่อนให้เป็นแผนของอนาคตนะจ๊ะ แล้วฟ้าก็ได้โอกาสมากมายจากพี่ๆหลายคนไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นาราช็อปในการไปถ่ายเสื้อผ้าคนอ้วนอุ้ยหุ่นฉันก็มีผลประโยชน์ในการหาตังค์เหมือนกันนอกจากกินอย่างนี้ก็มีประโยชน์ในเรื่องนี้แหละค่ะทุกคน แล้วเราก็ได้กลับมาลง YouTube ในต่างๆ เพราะว่าตอนนั้นฟ้าก็ลังเลนะ เพราะว่าไม่ลงเกี่ยวกับการเรียนแล้วจะมีคนมาดูฉันไหม แต่ก็ยังพอมีคนมาดูฉันนะฉันขอบคุณทุกคนนะที่ยังติดตามฟ้าอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งแบรนด์เสื้อผ้าหรืออะไรที่ support ฟ้าต่างๆ ขอบคุณมากค่ะ แล้วจากนั้นฟ้าก็เลยรู้สึกว่าฉันไปโหลดแอปหนึ่งที่ชื่อว่า Picker ในการรับงานรีวิวอะแล้วจากนั้นฉันก็ได้งานรีวิวในเรื่องของเสื้อผ้า วิตามิน แล้วก็พวกลิปอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณจริงๆค่ะที่เอ็นดูฟ้า ซึ่งหลังจากนั้นนะฟ้ารู้สึกว่าฟ้าอยากกลับมาไลฟ์อีกครั้ง มันเป็นงานไลฟ์ที่มีความสุขมาก ฟ้าเลยมาสมัครกับ e v Live แล้วฟ้าก็เข้าเป็นไอดอลของ e v Live เดือนที่เก้านะคะทุกคน ฟ้าขอบคุณทุกคน ขอบคุณแอป ขอบคุณพี่พอที่ดูแลฟ้าอย่างนี้นะคะ ฟ้าจะเป็นเด็กดีต่อไปแล้วฝากเอ็นดูฟ้าด้วยนะพองานไลฟ์ฟ้าเริ่มอยู่ตัวใช่ไหมทุกคน ฟ้ารู้สึกว่าอยากเริ่มหางานประจำมากขึ้น ก็เลยไปบริษัทสมัครบริษัทเครื่องสำอางค่ะ รับงานไลฟ์ตามแบรนด์ต่างๆนะคะ และที่สำคัญคือฟ้ามีงานประจำของ บี พี พี ค่ะ หรือบริษัทรับติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะ ในงานจุดนี้ฟ้ารับตำแหน่งเป็น marketing ค่ะ ทั้งเข้าไปออกไปดูหน้างาน ไปคุยกับลูกค้าประสานงาน การควบคุมออนไลน์ TikTok Instagram หรือว่าไม่ว่าจะช่องทางต่างๆนะคะ ซึ่งฟ้าก็ขอขอบคุณบริษัทเบสโปรกินพาวเวอร์นะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนที่ให้โอกาสฟ้าได้แสดงความสามารถ หรือออกความคิดเห็นและสอนงานฟ้านะคะ ขอขอบคุณค่ะใครที่อยากติดโซลาร์เซลล์ก็สามารถติดต่อกับเบสโปรกินพาวเวอร์ได้นะคะทุกคนจากฟ้าได้ทำงานอย่างหนักหน่วงแล้วก็ได้ไปเที่ยวผ่อนคลายกันที่เขาค้อเลยค่ะทุกคนกลับมาที่เขาค้ออีกแล้วไอเป็น
หลัง
vlog สิบที่ไปผ่อนคลายกันที่เขาค้อกับฟ้า พี เค ที นะคะ ฟ้าไปทั้งหมด สาม วัน สอง คืน หลังจากเราได้ไปเที่ยวพักผ่อนจิตใจของเรามาใช่ไหมฟ้ารู้สึกว่าเราอยากกลับมาทำอาชีพอิสระฟ้าเลยมาดูว่าแบบฟ้าทำอะไรได้บ้างอะโอเคฟ้ายังไลฟ์สดอยู่ฟ้ายังรับงานถ่ายเสื้อผ้าอยู่ แล้วเหลืออะไรอะฟ้าอยากกลับมาขายขนมค่ะทุกคนฟ้าเลยกลับมาปรับปรุงร้านที่ชื่อว่า พี เอส Bakery เป็นร้านมิกูเค้กค่ะทุกคนทั้งไลฟ์ไปทั้งดูบัญชีไปทั้งทำไปอันนี้คือแบบโลโก้ร้านนะคะ คือฟ้าใช้ตัวเองเลยค่ะ เป็นแบบโลโก้เป็นไงเลิศประหลาดมีความมั่นสูงมาก ไม่ว่าจะไปซื้อของ list รายการหรือว่า list บัญชีต้นทุนหรือกำไรนะคะ เราทำออกมาเองหมดเลยค่ะ เราปรับปรุงทุกอย่างเนี่ยไลฟ์ไปทำงานไปก็มาอบขนมไปนี่คือเค้กกล้วยหอมนะทุกคน อยากจะบอกว่าเค้กกล้วยหอมนี้อร่อยมา ก นี่คือเมนูใหม่ของเราก็คือคุกกี้ธัญพืชค่ะทุกคนฟ้าปรับสูตรหลายรอบแล้วประมาณสิบรอบได้ทุกคนกว่าที่น้องจะออกมาอยู่ตัวและรสชาติหอมหวานแล้วก็หอมเนยด้วยค่ะนี่นะคะ อันนี้คือหน้าตาของขนมที่เราไปขายที่ตลาดนัดริมบึงแก่นนครนะคะ ที่ฝากร้านคุณแม่หรือร้านสเต็กเลดี้สเต็กไปขายค่ะทุกคนค่ะ แล้วฟ้าก็จะมีการแบบเออถ่ายรูปน้องเผื่อว่าแบบมีคนมาสั่งเบรกเราจะได้ส่งให้เขาดูว่าเออหน้าตาเป็นแบบนี้นะ แล้วบางทีเราก็ออกไปขายเองด้วยค่ะแต่คุณแม่บอกว่ากลับมาไลฟ์งานอยู่บ้านเถอะลูก นี่แหละค่ะงานคร่าวๆของปีนี้ก็จะเป็นแบบนี้สำหรับตัวฟ้าในปี สองพันยี่สิบสามเหรอฟ้าไม่รู้จะพูดยังไงนอกจากคำว่าแบบขอบคุณตัวเองนะ ขอบคุณตัวเองในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่มีความเข้มแข็งได้มากขนาดนี้ ที่สามารถผ่านอุปสรรคบางอย่างได้กล้าตัดสินใจกล้าก้าวออกจากบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด แล้วก็ต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราเข้มแข็งและแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ ขอบคุณตัวเองที่เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดได้ขนาดนี้ ขอบคุณคนรอบข้างครอบครัว พ่อแม่ พี่น้องเพื่อนทุกคน อาจารย์พี่ที่บริษัททุกคนที่ทำให้ฟ้าเป็นตัวเองได้ดีขนาดนี้ ขอบคุณค่ะ เจอกันนะปี สองพันยี่สิบสี่ เจอกัน